แซ่บปะ แซ่บปะครับ อืม ก็แม่นแนวกินเด็กหน่อยนี่ลูก แซ่บปะ พอแล้ว พอแล้วครับ พอครับพอ พอแล้วครับ อืมมาแม่นแนวกินเด็กหน่อย อืม เต้นให้ย่าดูก่อนย่าจะให้กินอีกนะตึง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  เห็นยากินนี่ยังก็อยากกินน้ำ อืม อืม อ่ะ จับปะ เม็ดมะขามป้อมแก้ไอ นี่ยาอมแก้ไอ ครับ เฮ้ย อ่ะเป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหม อืมแล้วจะเห็นยากินอย่างก็อยากกินน้ำ อืมแก้วน้อยเพิ่นเต็มปากครับ แล้วจะเป็นหลานยาปูไหม มันเป็นหลานยาปูเหรออืม อืมอยากได้อีกไหมขอก่อนขอก่อน ขอก่อน ขอก่อน เอ้ย ปุ่นปุ่นปุ่น มันบ่ได้มากินดูปานนั้นหรอกลูก ตึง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  อืม คักมาก เอาอืมไอ้จำนี่แหละไม่ต้องกินหลายหรอก พอพอพอเก่งเก่งเก่งพอเก็บแล้วไปปิดไฟนอนแล้ว ปิดไฟนอนก่อนนะ